สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสน่ห์สมุนไพรไทย รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวสมุนไพรไทยมรดกอันล้ำค่าของชาติที่เราควรจะเรียนรู้รักษาไว้ต่อยอดและนำมาใช้เกิดประโยชน์สูงสุดในชีวิตประจำวันครับ กับช่วงแรกของรายการครับกิจกรรมตะวันเดือน เราจะมีกิจกรรมอะไรที่น่าสนใจไปรับชมกันได้เลยครับ
ช่วงกิจกรรมตะวันเดือน
บริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด ได้เข้าร่วมงานการประชุมวิชาการและนิทรรศการครั้งที่ สิบสอง ทรัพยากรไทยหวนดูทรัพย์สิ่งสินตน จัดขึ้นระหว่างวันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ มหาวิทยาลัยแม่โจ้ ตำบลหนองหาน อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โดยภายในงานมีการประชุมวิชาการและนิทรรศการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ประชุมวิชาการและนิทรรศการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น ประชุมวิชาการชมรมคณะปฏิบัติงานวิทยาการอพสท นิทรรศการของหน่วยงานสนองพระราชดำริ ศิลปวัฒนธรรม ดนตรีและการแสดงพื้นบ้าน แปลงสาธิตและฐานการเรียนรู้ด้านการเกษตร มหกรรมต้นไม้สินค้าล้านนา และผลิตภัณฑ์ชุมชน ทั้งนี้ทีมงานบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด ได้นำเสนอนวัตกรรมสมุนไพรก้อนตะวันเดือน ภายในบูธโซนอพสท โอ ซี สิบสาม ใกล้บริเวณทางเข้าสนามอินทนิลแม่โจ้ตลอดระยะเวลาการจัดงาน ซึ่งบรรยากาศตลอดการจัดงาน ผู้เข้าชมจำนวนมากให้ความสนใจนวัตกรรมสมุนไพรอัดก้อน ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นจากจังหวัดอุดรธานี ที่ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคใหม่ เฉพาะอย่างยิ่งด้านออนไลน์ โดยมีคุณมนชุลีจำปากอไก่ เป็นผู้คอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิด สร้างความเข้าใจในการใช้สมุนไพรก้อนอย่างถูกต้องและเกิดประโยชน์สูงสุด นอกจากนี้ระหว่างการจัดงานนายราชันซุนหัว ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี พร้อมคณะผู้บริหารจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี เดินทางมาตรวจเยี่ยมบูธตะวันเดือน พร้อมกล่าวให้กำลังใจแก่ทีมงานทุกคน ซึ่งการเยี่ยมเยือนดังกล่าว ถือเป็นแรงสนับสนุนสำคัญ ที่ช่วยตอกย้ำคุณค่าและศักยภาพของนวัตกรรมสมุนไพรจากอุดรธานี สู่ระดับประเทศต่อไปสำหรับการเข้าร่วมงานในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเผยแพร่นวัตกรรมสมุนไพรตะวันเดือนให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่ยังสะท้อนถึงความตั้งใจของบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยให้ก้าวสู่ตลาดโลกอย่างมั่นคง บริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด จัดงานรวมพลังชาวตะวันเดือนประจำปี ภายใต้ชื่อ ตะวันเดือนออนไลน์ รวมใจสายใยรัก ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ หอประชุมกองทัพอากาศ โดยมีผู้เข้าร่วมกว่า หนึ่งพันสองร้อย คนจากทั่วประเทศและต่างประเทศ ร่วมแสดงพลังและความผูกพันของเครือข่ายที่เติบโตอย่างมั่นคงตลอดหลายปีที่ผ่านมางานนี้ได้รับเกียรติอย่างสูงจากพลอากาศเอกประจินจั่นตอง อดีตรองนายกรัฐมนตรี ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ท่ามกลางเสียงต้อนรับและความชื่นชมจากทุกภาคส่วน การเข้าร่วมของท่านถือเป็นกำลังใจสำคัญ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการได้รับการยอมรับ และแสดงถึงบทบาทของบริษัทตะวันเดือน ในฐานะผู้นำพัฒนาสมุนไพรไทยยุคใหม่ ในรูปแบบนวัตกรรมภายในงาน ลุงแดงมงคลรัตตะวันเดือน ผู้ก่อตั้งบริษัท และหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ผลักดันการเติบโตขององค์กร ได้ขึ้นเวทีเล่าเรื่องราวเส้นทางกว่า สิบ ปี ของตะวันเดือน ถ่ายทอดทางวิสัยทัศน์ ความตั้งใจและความมุ่งมั่นในการสืบสานและเผยแพร่สมุนไพรตะวันเดือน จากวันแรกจนถึงวันนี้ ผ่านการร่วมแรงร่วมใจจากเครือข่ายทั่วประเทศ พร้อมขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน ที่ร่วมสร้างการเปลี่ยนแปลงในธุรกิจสมุนไพรไทย รวมถึงการบอกเล่าเส้นทางใหม่ของสมุนไพรไทย ที่ได้รับความไว้วางใจในระดับสากล จนเกิดทีมงานตะวันเดือนเพิ่มขึ้น อาทิ ตะวันเดือนอเมริกา ตะวันเดือนออสเตรเลีย ตะวันเดือนยุโรปตะวันเดือนเอเชีย เป็นต้น หนึ่งในไฮไลท์สำคัญของงาน คือการเปิดตัวและจัดแสดงนวัตกรรมสมุนไพรอัดก้อนตะวันเดือน ผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์ผู้บริโภคยุคดิจิทัล นับเป็นก้าวสำคัญขององค์กร ในการยกระดับสมุนไพรไทยให้ทันสมัย ใช้งานสะดวก และมีมาตรฐานสากล ทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อยืนหยัดเป็นหนึ่งในผู้นำด้านสุขภาพ และสมุนไพรของไทยอย่างยั่งยืนบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยสาระความรู้ที่อัดแน่น ไม่ว่าจะเป็นการเสวนาเชิงลึกเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพด้วยสมุนไพรไทย หรือบูธนิทรรศการที่ให้ความรู้ด้านวัตถุดิบ กระบวนการผลิต และคุณค่าของพืชสมุนไพรในหลายมิติ ผู้เข้าร่วมงานได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนประสบการณ์เรียนรู้ และสร้างเครือข่ายใหม่ๆอย่างอบอุ่นและเป็นกันเอง งานตะวันเดือนออนไลน์รวมใจสายใยรักในปีนี้จึงไม่เพียงเป็นการพบปะของพี่น้องชาวตะวันเดือนเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศความสำเร็จ วิสัยทัศน์และความมุ่งมั่นของบริษัทตะวันเดือนจำกัด ในการสร้างระบบเครือข่ายที่เข้มแข็ง ยั่งยืน และพร้อมพัฒนาสมุนไพรไทยให้ก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นคงอีกด้วย บริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรสจำกัด ประกาศก้าวสำคัญด้านมาตรฐานและความน่าเชื่อถือ หลังได้รับอนุมัติให้ใช้ตราพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี บนบรรจุภัณฑ์อย่างเป็นทางการแล้ว นับเป็นอีกหนึ่งเครื่องยืนยันคุณภาพ ตั้งแต่กระบวนการคัดสรรวัตถุดิบ การผลิต ไปจนถึงมาตรฐานความปลอดภัยที่ผ่านการรับรองจากคณะกรรมการสิทธิประโยชน์ การใช้ตราพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานี การได้รับสิทธิ์ใช้ตราสัญลักษณ์สำคัญนี้ ไม่เพียงสะท้อนถึงความตั้งใจจริงของแบรนด์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยให้มีมาตรฐานระดับสากล แต่ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจให้ผู้บริโภคในคุณภาพ ความปลอดภัย และความโปร่งใสของสินค้าอย่างแท้จริง เตรียมพบกับโฉมใหม่ของกล่องสมุนไพรตะวันเดือน ที่มาพร้อมตราประทับแห่งความภาคภูมิใจเร็วๆนี้ พร้อมเดินหน้าส่งต่อคุณค่าของสมุนไพรไทยสู่มือผู้บริโภค ด้วยมาตรฐานที่ดียิ่งกว่าเดิม
ช่วงต่อไปของรายการครับคุณค่าสมุนไพรที่ควรรู้วันนี้ท่านดรสรวิทย์เผ่าดีจะไปพูดคุยกับเลขานุการสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยคุณยุพวรรณอมรดิตวันนี้มีประเด็นเกี่ยวกับสมุนไพรไทยที่น่าสนใจครับที่จะพาสมุนไพรไทยก้าวไกลไปให้ดังทั่วโลกมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจไปรับชมกันได้เลยครับ
ช่วงคุณค่าสมุนไพรที่ควรรู้
สวัสดีครับวันนี้ผมสรวิทย์เผ่าดีครับได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับและก็วันนี้เป็นโอกาสดีอย่างยิ่งเลยนะฮะที่ได้รับโอกาสนะครับในการที่จะมาสัมภาษณ์และก็มาแบ่งปันในเรื่องของประสบการณ์ในเรื่องของสมุนไพรนะครับจากคุณจ๋านะครับซึ่งเป็นเลขานุการของสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยยุพาพันธ์อมรดิตนะครับสวัสดีนะครับคุณจ๋าครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอาจารย์ต้นนะคะ แล้วก็สวัสดีท่านผู้รับชมรับฟังทุกท่านนะคะ แนะนำตัวอีกรอบนึงคือจ๋ายุพาวรรณอมรดิตนะคะ เลขานุการสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยค่ะ
ก็วันนี้เราได้มาพบปะกันดีใจนะฮะที่ได้มาเจอกันในวันนี้นะฮะเราจะเริ่มกันด้วยการพูดคุยในเรื่องของสมุนไพรนะฮะ
ค่ะ
ก็อยากจะสอบถามนะครับว่าทางสมาคมแพทย์แผนไทยหรือว่าทางคุณจ๋าเองนะครับมองในเรื่องของสมุนไพรนะครับสมุนไพรซึ่งมาจากภูมิปัญญาไทยเนี่ยนะครับอย่างไรและก็ ทางสมาคมเนี่ยมีทิศทางครับในการที่จะช่วยพัฒนาในเรื่องของสมุนไพรอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ พูดถึงสมุนไพรไทยนะคะ สมุนไพรไทยเป็นเหมือนเป็นภูมิเป็นจะเป็นมรดกไทย มรดกโลก มรดกของภูมิปัญญาเนาะของแพทย์แผนไทย ด้วยความที่ว่าเราอะค่ะจะอยู่กับสมาคมแพทย์แผนไทยมาก็ก็หลายปีแล้วเนาะ ก็เลยเข้าใจเรื่องสมุนไพรไทยว่ามันดีอย่างไร แต่ต้องถามก่อนว่าณวันนี้ค่ะมันมีมากกว่าคำว่าสมุนไพรไทยคือเป็นนวัตกรรม แล้วก็มีงานวิจัยรองรับนะคะ สมุนไพรตอนไทยตอนนี้ค่ะ มันโด่งดังไกลไปทั่วโลกเนาะ ชาวต่างชาติรู้จักเนาะ วิธีการเดินนะก็คือตอนนี้ค่ะสมาคมก็คือมี เหมือนมีเครือข่ายมีโครงการมีอะไรแนะนำกับเรื่องสมุนไพรไทยนะเยอะนะคะอาจารย์ต้น แล้วก็ตอนนี้เราทำเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมเยอะมาก หรือว่าใครสนใจเกี่ยวกับนวัตกรรมอะไรที่เป็นสมุนไพรไทยอ่ะสามารถติดต่อมาที่สมาคมได้ค่ะ
อืมเมื่อกี้เข้าไปที่สมาคมเนี่ยมีสมุนไพรเยอะไปหมดเลย
ใช
ซึ่งซึ่งต่รงนี้เนี่ยทางสมาคมเนี่ยได้ร่วมมือกับทางภาคของประชาชนอย่างไรบ้างครับ
อ๋อ สมาคมร่วมมือกับทางทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนนะคะโดยสมาคมค่ะวิธีการร่วมมือเราก็เอาแบบบ้านๆเลยเนาะเราก็ไม่ต้องมาอะไรก็คือคุณมีความรู้ด้านสมุนไพรไทยอะไรเข้ามาแจมกับสมาคมนะคะ
อืม
แล้วก็มีเอกสารในการทำนวัตกรรม
ครับ
อย่างมีของอ่าเขาเรียกว่าตอนนี้สมุนไพรตัวหนึ่งที่ดังมากๆ ก็คือตัวฟ้าทะลายโจร
ครับ
ฟ้าทะลายโจรใครๆก็จะรู้จัก แต่จะรู้จักคือเกี่ยวกับเขาเรียกว่านวัตกรรมก็คือเอามาแปรรูปจากผงจากกินคนรู้จักแค่นั้นวันนี้เป็นนวัตกรรมอื่นๆ
ครับ และนอกจากมีในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในใน
ค่ะ
store หรือว่าในร้านที่เป็นประจำของสมาคมแพทย์แผนไทยนะยังมีคอร์สอบรมด้วยใช่ไหมครับในการให้ความรู้
ใช่ค่ะ โอ้อาจารย์ต้นรู้จริงมากตบมือค่ะ มันเป็นเหมือนว่าเราต้องมาสานเนาะสานภูมิปัญญาบางคนเข้าใจว่าสมุนไพรไทยคือต้มตำตากบดเนาะซึ่งตอนนั้นอะสมัยก่อนเป็นแบบนั้นจริงด้วยธรรมด้วยธรรมชาติด้วยอากาศ
ครับ ครับ
มันก็ไม่มีพิษอะไรเนาะมันก็สามารถทำแบบนั้นเอาไปบดเอาไปตำได้แต่เดี๋ยวนี้ค่ะบางคนจะเข้าใจว่าพืชสมุนไพรคือเอามาตากตากกับพื้น ตากกับสังกะสี ไหนจะด้วยอากาศมลภาวะนะคะ บางคนอาจจะนิดนึงนะคะอาจจะแบบฉี่คุณหมาฉี่น้องแมื
อ
ว แล้วก็เอามาบดเอามาให้เรากินเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ
ม ครับ
มันเป็นนวัตกรรมที่ผ่านการรับรองพร้อมงานวิจัย
โอ้แสดงว่าตอนนี้เนี่ยได้ยกระดับขึ้นเรียกว่าเรียกว่าไปไกลมากเลยนะอัปเกรดไปไกลมากเลยเรื่องสมุนไพร
ถูกต้อง เขาเรียกว่าดังระดับโลกเลยก็ได้ค่ะตอนนี้เนาะถ้าเราติดตามกันตอนนี้นะคะ
อืม ครับ
โดยการร่วมมือระหว่างก็คืออย่างที่แจ้งไปว่าของสมาคมกับหน่วยงานภาครัฐนะคะ
ครับ
ก็จะมีของกรมกองเนาะที่เรามาเป็นนวัตกรรมร่วมกันเป็นการออกงานวิจัยรับรองโดยภาครัฐนะคะ
ครับ ครับ ครับ
โดยเอกชนบริษัทเอกชนขอเอ่ยนิดนึงก็ได้ค่ะ ตอนนี้ร่วมมือกับทางสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยนะคะเป็นบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดนะคะ
ได้ครับ
เป็นเกี่ยวกับสมุนไพรไทยเลยค่ะ ฟ้าทะลายโจร ว่านางคำว่านางแซง และอันนี้น้ำนมข้าว ใครๆก็รู้จักซึ่งน้ำนมข้าวอะค่ะ ถ้าไปอ่านในงานวิจัยแล้วมันช่วยเรื่องผิวเรื่องธรรมชาติช่วงนี้หน้าหนาวค่ะ ตรงนี้ช่วยได้เยอะเหมือนกัน
โอ้นี่แสดงว่าปัจจุบันเนี่ยจะเห็นภาพเลยครับว่าอ่าสมุนไพรไทยเนี่ยไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะที่คนจินตนาการว่าโอ้แบบล้าสมัยคร่ำครึตอน่นี้ได้รับการพัฒนาเป็นนวัตกรรมไปเยอะมากแล้วนะครับ
ใช ใช่โด่งดังไกลทั่วโลกค่ะ
อาแล้วคราวนี้อยากจะถามมาถึงจุดนี้เลยนะครับว่าอ่าคุณจ๋าเนาะคิดว่าในประสบการณ์นะที่อยู่ตรงนี้นะครับแล้วเห็นสมุนไพรต่างๆเนี่ยและปัจจุบันเนี่ยได้รับการพัฒนาน่ะปัจจุบันนะครับสมุนไพรเหล่านี้เนี่ยอ่ามีผลต่อคนไทยในระบบของสาธารณสุขเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ โอ้อันนี้ดีค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ในกระทรวงสาธารณสุขนะคะเราก็จะเข้าประชุมกับกับบรรดาผู้ใหญ่อยู่แล้ว
ครับ อืมครับ
ตอนนี้ค่ะภาครัฐพยายามผลักดันเนาะให้พืชสมุนไพรหรือว่าสมุนไพรอะค่ะเข้าตามโรงพยาบาลรพสต
ครับผม
นะคะ กับหน่วยงานภาครัฐเยอะมากเนาะ อันนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งที่ว่าเราสามารถกระจายให้กับบุคคลทั่วไปได้ใช้ได้ อันนี้ อันนี้ต้องขอบคุณที่ว่าเรามีการร่วมมือกันแบบนี้ด้วยค่ะ
อ๋องั้นแสดงว่าภาครัฐเนี่ยเนี่ยหันมาสนใจแล้วก็ให้ความสำคัญในเรื่องของสมุนไพรมากขึ้น
มากขึ้นจริงๆค่ะ อันนี้ต้องบอกว่าเห็นว่า อ่า มันจะมีเรื่องว่าโรงพยาบาลไหนสั่งจ่ายสมุนไพรได้เยอะมีรางวัลให้ด้วยนะอันนี้
อ๋ออันนี้
อัน อัน อันนี้เข้าประชุมมาเองค่ะ
โอ้ว้าวอันนี้นี่สุดยอดมากเลยนะครับ อันนี้เนี่ยแสดงว่าณปัจจุบันเนี่ยคนไทยและก็ชาวต่างชาติเนี่ยเริ่มมาหันมาสนใจในเรื่องของธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ
ใช่
แล้วในยุคที่คนหันมาใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมากยิ่งขึ้นเนี่ยอยากจะถามคุณจ๋าว่าสมุนไพรไทยของเรานี่มีจุดเด่นหรือมีศักยภาพในการตอบโจทย์ด้านสุขภาพอย่างไรบ้างครับ
คือจะบอกเลยว่าเอาถ้าย้อนกลับไปตอนไข้หวัดนก
ครับ
เนาะ
อืม
สังเกตเลยว่าเขาจะบอกว่าให้ทานอะไรคะขมิ้นชันฟ้าทะลายโจรแล้วก็หลายๆอย่างเนาะอันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเหมือนถ้าพูดจริงๆอ่ะบอกไปเลยว่ากินต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูดเอาง่ายๆเลยนะคะเหมือนกันตอนนี้ก็คือของปัจจุบันก็เขาเรียกว่ารักษาแบบเฉียบพลันคือมีอาการอะไรหายเลยแป๊บเดียวเนาะแต่ว่าของสมุนไพรไทยเราอ่ะมันเริ่มจากขุดจากต้นตอขึ้นมาเนาะขุดรักษานะคะแล้วก็บำบัดบรรเทาเนาะอันนี้สามารถของปัจจุบันและของแพทย์แผนไทยสามารถแมทรวมกันได้ในปัจจุบันค่ะ
อาต้มยำ <laughs> โอเค ครับ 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 ครับโอ้อันนี้เนี่ยเห็นภาพมากเลยนะฮะในเรื่องของอาหารการกินเริ่มแต่อาหารการกินมาเลยนะฮะต้มยำอะไรต่างๆเนี่ยมี่
ใช่ ค่ะ ใช
เรียกว่ามีสมุนไพรอยู่เพียบเลยนะฮะ
ใช่ค่ะใช่
สมุนไพรไทยตัวใดบ้างครับที่คุณจ๋าเนี่ยคิดว่ามีความโดดเด่นและมีศักยภาพในการพัฒนาไปสู่ตลาดโลกได้บ้างครับ
จะบอกเลยว่าสมุนไพรไทยเกือบทุกตัวเนาะแต่ว่าเราจะผลักดันอะไรมากสุดตอนนี้ค่ะที่เห็นที่ณปัจจุบันนี้ทำแล้วก็เห็นมากเห็นแบบถ้าเอ่ยทุกคนอาจจะต้องรู้จักเลยก็คือบอกว่าก็คือถ้าเป็นทั่วไปจะเป็นฟ้าทะลายโจร
ครับ ครับ อืมครับ
ฟ้าทะลายโจรอย่างที่แจ้งไปว่าบางคนจะเข้าใจว่าเอามาบดเอามากินลดไข้เนาะแต่ตอนนี้ค่ะมันเป็นนวัตกรรมนี้แจ้งไปว่ามันเป็นสมุนไพรอัดก้อนแล้วนะคะซึ่งช่วยเลยหลายๆอย่างแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ตัวอยากโชว์จะคือตัวนางแซงนางแซงเป็นพืชเฉพาะถิ่นนะคะมีคุณค่าแล้วก็มีคุณสมบัติด้านการบำบัดดูแลในในสุขภาพอะค่ะแยกออกไปอีกเนาะเหมือนกับว่าเราได้ภูมิปัญญาด้วยได้แผนปัจจุบันด้วยมารวมกันอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็จะบอกเลยว่ามีอย่างที่แจ้งไปอย่างเมื่อกี้เลยค่ะว่าขออนุญาตเอ่ยนามบริษัทตะวันเดือนนะคะว่าที่เอาตัวนี้มาทำเป็นนวัตกรรมแล้วตอนนี้มีเครือข่ายอยู่ทั่วโลกจริงๆพร้อมเดินหน้าไปเหมือนรางวัลระดับโลกมีทั้งงานวิจัยนะคะงานวิจัยรองรับจริงๆอันนี้เนาะแล้วก็เป็นนวัตกรรมที่จะผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยค่ะ
ทางสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยมีแนวทางอย่างไรในการยกระดับภูมิปัญญา ท้องถิ่นให้กลายเป็นองค์ความรู้ที่เป็นระบบและก็มีการยอมรับระดับนานาชาติครับ
ณ ปัจจุบันสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยเราก็ทำกันอยู่บ้างแล้วนะคือรวบรวมภูมิปัญญานะคะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นนวดไทยนะคะ ยาไทยหมอไทยเนาะหรือหมอพื้นบ้านที่เรารู้จักกันทั่วไป
ครับ
แต่ละพื้นภูมิแต่ละที่ก็จะมีหมอพื้นบ้านสมาคมรวบรวมคุณหมอผู้มีความรู้ด้านนี้เอาไว้กับสมาคมด้วยค่ะ
อืมครับ
ค่ะอาจารย์ แล้วก็เกี่ยวกับบริษัทที่มีสมุนไพรนวัตกรรมพวกนี้เอามารวมกันอยู่ที่สมาคมนะคะ เพื่อพัฒนาตรงนี้ไปสู่เขาเรียกว่าสากลให้เขาได้รู้จักสมุนไพรไทยเรา อย่างที่บอกว่าเราต้องการผลักดันสมุนไพรให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ให้มีอ่าเขาเรียกว่าเศรษฐกิจเข้าสู่ประเทศไทยให้ได้มากที่สุดค่ะตอนนี้
มีความร่วมมือกับสถาบันการศึกษาหรือภาคเอกชนในการต่อยอดผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยในรูปแบบใหม่ๆหรือไม่ครับ
เป็นของบริษัทค่ะ เป็นของเอกชนเนาะ เป็นบริษัทตะวันเดือนอย่างที่แจ้งไปนะคะอันนี้จะมีความร่วมมือเกี่ยวกับเรื่องอ่างานวิจัยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เกี่ยวกับสมุนไพรสี่ตัวเนาะ อย่างที่เราคุยไป
นอกจากที่จะมีการร่วมมือกันก็ยังทำหลักสูตรการเรียนรู้ด้วยใช่ไหมครับ
อ่าอันนี้เราพลาดไม่ได้ค่ะ บางคนยังไม่เข้าใจว่าพืชสมุนไพรหรือนวัตกรรมต่างกันอย่างไรนะคะ
อะฮะ ครับ
สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยร่วมกับบริษัทตะวันเดือนอินเตอร์เกรดนะคะอ่ะช่วยอบรมเกี่ยวกับนวัตกรรมพืชสมุนไพรซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ณ สมาคม และก็เหมือนว่าทัวร์ออกแต่ละจังหวัดด้วยใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับใช่ครับ
ทางทางอาจารย์ถ้าอาจารย์เคยเคยได้ยินเนาะ
ใช่ครับ ครับ
เราก็ให้ความรู้กับประชาชนทั่วไป เพื่อให้มีความรู้อย่างลึกซึ้งจริงจังและจริงใจจริงๆค่ะ
อ่านั้นแสดงว่าสมาคมแพทย์แผนไทยเนี่ยจุดยืนก็คือว่านอกจากที่จะอ่าให้คนเนี่ยมาใช้สมุนไพรแล้วเนี่ยยังสืบทอดนะครับแล้วก็ยังอยากจะให้คนนะครับมีองค์ความรู้นะครับในการใช้สมุนไพรไปด้วย
ใช่ ใช่ สืบสานภูมิปัญญาไทยค่ะ
อืม
อันนี้เราต้องใช้ให้ติดปากและติดจริงๆเนาะ
อืม โอ้
เพราะแต่ละที่แต่ละที่อย่างที่บอกว่า
เยี่ยมมากเลยครับ
เอ่อ มีสมุนไพรแต่ละที่แต่ละจังหวัด
ครับ
แล้วก็มีฤทธิ์ยาต่างกันเนาะ อันนี้แพทย์แผนไทยก็จะจะทราบกันอยู่แล้วค่ะอันนี้
อืม ครับ หลังจากที่คุณจ๋าเนาะได้พูดคุยถึงในเรื่องของการสนับสนุนแล้วก็เห็นภาพชัดเจนนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยความนิยมของในเรื่องของสมุนไพรนี่มีมากขึ้นทั้งคนไทยและก็ต่างประเทศเนี่ยและคราวนี้มุมมองของคุณจ๋าเองอะครับเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของสมุนไพรเนี่ยสามารถที่จะยกระดับเนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วก็สนับสนุนให้เกษตรกรมีทางเลือกในการที่จะสร้างสัมมาอาชีพนะจากสมุนไพรได้อย่างไรบ้างครับ
ใช่ อันนี้บอกตามตรงแล้วบอกจริงๆว่าทำได้ทำได้ แต่ก็ต้องรวบรวมฝ่ายทุกภาคฝ่ายอ่าทุกภาคส่วนนะคะช่วยกันเนาะ
ครับ ครับ
อย่างตอนนี้สมาคมก็ร่วมกับตะวันเดือนอยู่แล้วนะคะที่ว่าจะเป็นนวัตกรรม
ครับ
คือเราจะเริ่มแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำนะคะ เช่นให้ปลูกนะคะ แล้วก็ผลิตแล้วก็จำหน่ายเนาะ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่แล้วก็คือไปสอนสอนแล้วก็ทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว แต่วันนี้ค่ะ อย่างที่บอกว่าเราได้ร่วมมือกันเนาะ ก็อ่าทางขออนุญาตเอ่ยนามทางคุณลุงแดงก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะว่าเชียร์ไป
ครับครับ
อันนี้ไม่ได้เชียร์นี่ด้วยความที่ว่าเราทำงานร่วมกันมาเราเราเลยรู้เนาะ
ครับ
ลุงแดงก็จะเริ่มตั้งแต่ว่า สอนให้คนปลูกนะคะ ปลูกที่ไหนปลูกอย่างไร และสรรพคุณทางยาเป็นอย่างไรนะคะ แล้วสอนปลูกเสร็จแล้วปุ๊บก็รับค่ะ อันนี้คือต้นน้ำไปแล้วเนาะปลูกรับมาผลิตผลิตเป็นนวัตกรรมพืชสมุนไพรสี่ตัวนี้อย่างที่บอกไปและสมุนไพรตัวอื่นๆด้วยนะคะ พอเอามาผลิตปุ๊บทิ้งทำไงคะต้องขายทำให้คนหนึ่งมีอาชีพค่ะ เกษตรกรมีรายได้ค่ะ แล้วก็พืชสมุนไพรก็สามารถเอามาเยียวยาในชีวิตประจำวันได้จริงๆค่ะ อันนี้ก็คือต่อยอดต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำได้เลย
เรียกว่าครบวงจรนะฮะตั้งแต่เริ่มต้นตรงกลางแล้วก็ในเรื่องของการจำหน่ายนะฮะอันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นครบลูปนะครับในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของสมุนไพรเมื่อกี้นะฮะตอนเดินมานะฮะแล้วก็เข้าไปดูในเว็บไซต์ของสมาคมแพทย์แผนไทยเนี่ยมีการสนับสนุนนะครับในเรื่องของภูมิปัญญาสมุนไพรไทยเนี่ยเยอะมากเลยทีนี้ครับมีคอร์สการเรียนรู้เนี่ยเป็นประจำไหมครับ
ครบวงจร ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ที่สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทย แล้วก็มีคอร์สการเรียนรู้เขาจะว่าทุกเดือนค่ะ
ครับ
หรือจะเรียกว่าทุกอาทิตย์ของเดือนก็ได้นะคะ มีทั้งหลักสูตร ตอนนี้เป็นหลักสูตรสายอาชีพ สายวิชาชีพนะคะ แล้วก็เป็นสายความงามบิวตี้ด้วยนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับพืชสมุนไพรมีทุกหลักสูตรเลยนะคะ ก็ถ้าสนใจเรื่องอบรมตรงนี้ มีตั้งแต่มีค่าใช้จ่ายและไม่มีค่าใช้จ่ายอบรมฟรีก็มี
ครับ
เร็วๆนี้ค่ะอ่าขอขอขออนุญาตนิดนึง วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ธันวานี้คือเดือนหน้านะคะ เรามีอบรมวิทยากรครูนวดไทยสปาเสริมความงาม อัพวิทยาฐานะของหมอนวดให้เป็นครูผู้สอนเนาะ อันนี้ด้วยความที่ว่าหมอนวดทุกคนเนาะ นวดแล้วหมดแรง ไม่มีแรงอายุมากขึ้นนวดไม่ไหวไม่มีเงินค่ะ
ครับ ครับ
เราก็ให้เขามาเป็นครูผู้สอนซะ
อ
เนาะ เราก็มาให้เขามีรายได้มากขึ้น
ืม
แต่ของเราตอนนี้จะมีเกี่ยวกับเรื่องด้านเสริมความงาม หลักสูตรเสริมความงามเราก็จะเยอะมาก ติดตามข่าวเพจนะคะ สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยหรือ Facebook สมาคมแพทย์แผนไทยต้องมีคำว่าแห่งประเทศไทยนะคะ
ครับ
ถ้าสมาคมอย่างเดียวอาจจะไปที่อื
ไปที่อื่น <laughs> มีหลายที่
่นๆอะไรอย่างนี้นะคะของเราใช่ถูกต้องค่ะอาจารย์
<laughs> โอเคมีหลายที่นะฮะ ครับนะ ได้ข่าวว่านะสมาคมแพทย์แผนไทยเนี่ยแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับมีคอร์สเด่นอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการอบรมการนวดนะฮะอยากจะให้คุณจ๋านะฮะช่วยบอกข้อมูลตรงนี้นิดหนึ่งครับว่าเอ๊ะการนวดเป็นอย่างไรคอร์สเรียนอะไรยังไงบ้างครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยเนาะ เราก็จะดูแลเรื่องนวด จะบอกว่านวดจะแบ่งออกเป็นเขาเรียกว่านวดแบ่งเป็นสองประเภทก่อน
ครับ
นะคะ จะเป็นนวดอาชีพกับนวดวิชาชีพเนาะ ถ้าเป็นวิชาชีพอะค่ะ อันนี้จะของจะเป็นของสภาการแพทย์แผนไทยนะคะ
ครับ
ท่านก็จะดูแลเรื่องเภสัชกรรมไทย นวดไทย เวชกรรมไทยนะคะ แล้วก็ผดุงครรภ์ไทยเนาะ
ครับ
อันนี้ก็ของสภาเนาะ เรียนสามปีสี่ปีก็สมัครเนาะ แล้วก็ไปเป็นคุณหมอ ไปเป็นโรงพยาบาล เป็นคลินิกเนาะ แต่ทางสมาคมอะค่ะจะขอดูแลเกี่ยวกับเรื่องสายอาชีพ จบแล้วมีงานทำทันทีนะคะ ของเราเกี่ยวกับนวดตอนนี้จะมีสามอย่างเหมือนกันนะคะ จะมีนวดไทย นวดไทยเพื่อสุขภาพนะคะ แล้วก็จะมีเกี่ยวกับ เอ่อ สปา แล้วก็เสริมความงามค่ะตอนนี้เนาะก็เลยว่าคนที่เป็นสายอาชีพนวดอยากอัปเดตหรือว่าอัพอัพตัวเองขึ้นมาเฮ้ยจากนวดอย่างเดียวมีอื่นไหมเรามีนวดหน้า V shape นวดหน้าเดนน้ำเหลืองนะคะแล้วก็นวดศีรษะแบบอินเดียหรือว่าอะไรอื่นๆอีกมากมายเนาะเกี่ยวกับการนวดอะค่ะคนเราต้องเป็นมากกว่าหนึ่งอย่างค่ะอาจารย์ขาเนาะถ้าเป็นนวดอย่างเดียวใครๆก็นวดกันแต่ถ้ามีเสริมความงามเข้าไปด้วยซึ่งมันแบ่งแยกออกมา
อื มโอ้ ครับ
สมาคมรองรับค่ะ
นั้นแสดงว่าผู้ที่มาเรียนเนี่ยนะครับแม้ว่าจะเป็นหมอนวดมาแล้วแต่ว่าก็สามารถที่จะมา upskill นะครับให้มีความรู้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ใช
พอมีความรู้มากเพิ่มมากขึ้นก็เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้แล้วได้ข่าวว่าสมาคมแพทย์แผนไทยเนี่ยนะครับได้ให้การสนับสนุนนะฮะให้คนไทยเนี่ยนะฮะมีงานมีอาชีพเนี่ยตอนนี้เนี่ยไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมครับ
่ ใช่ อ๋อใช่ค่ะคือต่างประเทศต้องการหมอนวดไทยเยอะเยอะเยอะมากๆแต่หมอนวดไทยบางคนไปแบบ เหมือนอยากไปเนาะก็จะมีบุคคลที่สามเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรพูดอะไรยังไงกันเนาะไปกันแล้วตอบกลับมาด้วยความที่ว่าอาจจะโดนหลอกไปไปแล้วไม่ได้งานไปแล้วไม่ได้เงินอันนี้อยากให้หมอนวดทุกคนเลยนะคะลองศึกษาก่อนว่าคุณติดต่อใครติดต่ออะไร
ครับ อืม ครับครับ
ผ่านกรมจัดหางานหรือเปล่านะคะเอาที่มันถูกต้องตามกฎหมายแล้วมันให้มันได้เงินได้งานได้อะไรกลับมาจริงๆโดยสมาคมอะค่ะเราก็จะทำเรื่องนี้ช่วยดูแลเป็นที่ปรึกษาได้นะคะใครสนใจอยากจะไปทำงานต่างประเทศหรือว่าเฮ้ยเรียนแล้วทำยังไงต่อเราพร้อมเป็นที่ปรึกษาให้โดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายโดยความเป็นนโยบายของท่านนายกสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยขออนุญาตเอ่ยนามท่านนิดนึงนะคะท่านสุขสมอมรเดชเนาะ อิงเห็นว่าหมอนวด เขาไม่ค่อยมีตังค์อะไรที่เราให้เขาได้ แล้วเขาไปประกอบอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ให้เขามีรายได้ได้เราพร้อมช่วยเราพร้อมทำนะคะแล้วก็จะมีข่าวดีเราจะมีโครงการคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายลุย
อืม
ฟรีนะคะจากสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆนะคะจบแล้วไปทำงานได้เลยนะคะแล้วก็มีอาชีพได้เลยอันนี้ต้องเรียนเชิญแล้วเรายังมีอีกหลากหลายวิชาที่เรา
อืม
เหมือนกับติดตามในเพจ Facebook ค่ะว่าฟรีอะไรบ้างสร้างอาชีพอะไรบ้างเนาะหมอนวดเราโด่งดังไกลนวดไทยลงเป็นมรดกโลกไปแล้วเนาะเรามาเสริมสร้างให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วไปพร้อมกับสมุนไพรไทยค่ะ
โอเค อยากให้คุณจ๋าฝากถึงผู้ชมทางบ้านแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาฟังในวันนี้นะในเรื่องของการสืบสานภูมิปัญญา ของไทยเรานะครับไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรหรือว่าการนวดครับ
ขอฝากไม่เยอะค่ะฝากนิดเดียวเนาะของคนรุ่นใหม่และคนอ่ะ คนแพทย์แผนไทยทุกท่านนะคะเรื่องนวัตกรรมพืชสมุนไพรไทยเราไม่ได้ล้าสมัยเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะมีการอัปเดตนวัตกรรมขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมายบวกกับการนวดไทยเราไม่ได้มีแต่นวดไทยเนาะเรามีเสริมความงามเพิ่มเข้ามาอีกนะคะทุกอย่างเป็นเศรษฐกิจเนาะเป็นตัวเงินที่สามารถเหมือนดึงเงินต่างประเทศเข้าประเทศไทยได้อยากให้ทุกคนร่วมมือกันค่ะอาจารย์ค่ะร่วมมือกันแล้วพัฒนาไปพร้อมกันเหมือนสมาคมแพทย์แผนไทย
โอ้โหอันนี้ยิ่งกว่าซอฟต์พาวเวอร์อีกนะฮะ <laughs> โอ้โหวันนี้ต้องเรียกว่ามีข้อมูลนะฮะในเรื่องของทั้ง ภูมิปัญญาสมุนไพรไทยนะครับแล้วก็ภูมิปัญญาในเรื่องของการนวดไทยเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณจ๋านะฮะคุณยุพาวรรณอมรดิตนะครับซึ่งเป็นเลขานุการของสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณจ๋าครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
ภูมิปัญญาสมุนไพรไทยเนี่ยถ้าสามารถที่จะได้รับการสนับสนุนและก็ยกระดับเนี่ยก็สามารถที่จะสร้างสัมมาอาชีพนะครับให้กับผู้คนได้อย่างเยอะมากมายเลยครับนะฮะวันนี้ผมสรวิทย์เผ่าดีนะครับแล้วก็คุณจ๋านะครับเลขานุการสมาคมแพทย์แผนไทยแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็หวังว่าวันนี้นะฮะข้อมูลที่ทุกคนได้ฟังในวันนี้จะเป็นประโยชน์และก็แรงบันดาลใจให้กับทุกคนหันมาสนใจในเรื่องของภูมิปัญญาสมุนไพรไทยและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นของไทยครับสวัสดีครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการเสน่ห์สมุนไพรไทยครับ หวังว่าทุกท่านจะได้แรงบันดาลใจและความรู้ในการนำสมุนไพรไปใช้ในชีวิตประจำวันสำหรับท่านใดที่มีความรู้ความชอบเรื่องสมุนไพรไทยครับติดต่อเราช่องทางต่างๆได้ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับสำหรับตอนถัดไปของรายการมีอะไรที่น่าสนใจติดตามชมกันได้ในตอนถัดไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ